สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับ อีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้นะครับ m712 นะครับ หรือน่าจะเรียกกันว่าเมาเซอร์หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจครับ คล้ายๆเหมือนปืนพวกเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้อะไรสักอย่างครับ ตัวนี้ตอนแรกผมคิดว่าเป็นโมเดลกับกันตอนซื้อมาแต่ไม่ใช่นะครับ น่าจะเป็นโมเดลเอาไว้แบบคัดปอกโลกเล่นอะไรประมาณเนี้ยครับ งานมันค่อนข้างจะสวยครับ เป็นทรงออกโบราณโบราณ นะครับ เสียงนกสับแน่นมาก น้ำหนักตัวนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณหกขีดได้นะครับ ก็ก็ถือว่าหนักกำลังดีครับ แต่ไม่หนักมาก ตัวปืนก็เป็น body เอ บี เอส ครับพลาสติกนั่นแหละพูดง่ายๆครับระบบก็ง้างนกตัวนี้เป็น safe นะครับ ถ้าด้านแบงหน้าก็ เป็น safe นะครับ ถ้าลงปลด ถ้าลงปลดก็อันนี้ได้รถนก เสียงเวลาขึ้นสไลด์ก็เพราะดีนะครับ ก็พอเลยครับเวลาเขียนขึ้นสไลด์ ตัวนี้มันผมชอบตรงที่เวลามัน มันใส่ลูกนี้ได้สมจริงครับ แต่ตัวเนี้ย มีปัญหาตรงนี้ครับ เวลาใส่แม็กแล้วมันล็อกไม่ค่อยอยู่ นะครับ นะครับ เวลาใส่แม็กแล้วมัน เข้าไปไม่ค่อยสุดครับ มันก็เลยทำให้คัดปอกไม่ค่อยดี ลูกเข้าดังเพลิงแล้วนะครับ ประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไร ลวดลาย marking ลวดลาย มีประมาณนี้ ตัวนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ ว่ามีไม่ทำอะไร ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ